I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.
วันนี้นะครับมาติดตั้งตัว ezcan นะครับ กับ Harley Davidson นะครับ Road Glide นะครับ ก็ติดกับไฟ Baja Designs นะครับ จุดที่ติดตั้ง ezcan นะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ อาจจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็สายที่มาเชื่อมต่อนะครับ ก็จะ อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นปลั๊กสีแดงตรงนี้นะครับ ก็เดินลอดมาตรงนี้นะครับ เราก็ขึ้น การตั้งค่า ในคอมนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะ ใช้ไฟกี่คู่นะครับ หรือว่า จะ ใช้แตรหรือไม่อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้หมดนะครับ ตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นใช้ไฟ1คู่นะครับ ก็คือซ้ายขวา สีแดงคือเส้นด้านซ้าย สีน้ำเงินคือเส้นด้านขวานะครับ ต่อไปเป็นการ ใช้งานของตัว ezcan นะครับ ก็เปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับ ไฟก็จะติดทั้งคู่นะครับ เปิดขึ้นมาก็ติดนะครับ เสร็จแล้ว เปิดไฟฉุกเฉินครับ มันก็จะกระพริบสลับนะครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็หยุด แล้วก็เปิดไฟเลี้ยว ถ้าเปิดไฟเลี้ยวด้านใดก็ ไฟสปอตไลท์ด้านนั้นก็จะดับนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปบีบแตรครับ ไฟสูงครับ ไฟสูงมันก็จะสว่างขึ้นมา แล้วก็ทำเป็น strobe ได้นะครับ โดยการกดไฟสูง3ครั้งติดกันนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการ ปรับความสว่างนะครับ ปรับความสว่างก็ โดยการกดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มตัวเมนูนะครับ ค้างไว้ จนไฟหน้ากระพริบนะครับ ไฟกระพริบแล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็กดปุ่มเดิมนะครับ ไล่ step ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นการ เร่งความสว่างนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็คือวิธีการเปิดปิดไฟนะครับ ก็ปุ่มเดียวกับปุ่มเดิมนะครับ ก็คือกดค้างไว้ยาวๆเลยนะครับ จนกว่าไฟจะดับนะครับ ปล่อยไปอีกอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็วิธีการเปิดก็เหมือนเดิมครับ ก็กดที่ปุ่มเดิม แล้วก็ไฟติดขึ้นมา
I feel nauseous, believe me.
โอเค การใช้งานก็ อยู่ประมาณนี้นะครับผม
Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credit.